สวัสดีครับผมบัวใหญ่ไซส์เล็กนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Rival แต่ตอนแรกกะว่าพี่เนี่ยจะอัดดีฟนะ แต่ว่าเปลี่ยนใจมาอัด Marvel Rival เพราะว่าเกมมันเปิดใหม่แล้วคนเล่นแบบเยอะมากวันสองสามสี่แสนมั้ง ซึ่งพี่เลยมาขอเกาะกระแสเกมนี้หน่อย <laughs> ซึ่งก็เกมนี้มีตัวละครหลายตัวมากๆเลยนะน้องๆแต่ว่าบางคนอาจจะชอบตัวละครแบบไซส์ เล็กอะไรพวกเนี้ยบางคนอาจจะชอบแบบว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือว่าเอออาจจะชอบ ไซส์แบบ เขาเรียกยังไงอะบิ๊กบึ้ม ใช่ป่ะ แบบ อู้ อู้หู
To me! Give it to me! Give it to me!
แต่ ไอ้เหี้ยเกมมันเพิ่งเปิดใช่ไหม แล้วแล้วกูไปเห็นแบบว่าคลิปใน เขาเรียก ไอ จี Reel อารมณ์เหมือน TikTok แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของแบบว่า เออเหมือนแบบ ไอ้เหี้ยดูสิ่งอัปมงคลอะไรพวกเนี้ย ไอ้เหี้ยใน ไอ จี แม่งแบบสุดๆทั้งนั้นอะ <laughs> ถ้าใน TikTok เนี่ยโดนแบน ซึ่งพี่ไปเห็น เจฟ ไอ้เหี้ยคลิป เจฟ แบบเซนเซอร์นะ แต่ พี่เลยแบบว่าไปเช็คใน เว็บที่ทุกคนเรียกว่ารู้กันละกันนะ พี่ search ชื่อนี้เลยเจฟ the Land Shark เยี่ยมมันมีไอ้สัส ไอ้เพิ่งเปิดไอ้เหี้ยน้องเป็นฉลามผสมหมาสัตว์ไม่มีไอ้เหี้ยว่าคนยังไงวะไอ้สัตว์กูแม่งสูญสิ้นศรัทธากับมนุษยชาติว่ะไอ้เหี้ย
To win this one.
เฮ้ย แต่พี่ขอเบียวสไปเดอร์แมนให้น้องๆดูก่อนสิ
I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Only my neighborhood is now like multiple realities.
ยังพี่ไปฝึกเล่นมาละ
Cool, right?
เชื่อมันพี่เนี่ยในคอร์สเมืองไทยไอ้นะ เออ เฮ้ยเอ้า
Another epic victory! Big win!
ก็จากเกมเมื่อกี้นะน้องๆพี่บอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครยังเล่นสไปเดอร์แมนไม่เก่งเนี่ยก็พยายามต่อไปนะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับการที่เราแบบว่า เมาแล้วขับนะ คือจากสถิติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเมาแล้วขับแล้วทำเป็นประจำเนี่ย มันก็จะขับได้ดีขึ้นนะ ส่วนเอ่อสถิติที่เราไม่ได้นับนะ ก็คือแม่งตายหานหมดแล้วโอเคปะ <laughs> ไอ้ควย มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้ใช่ไหม
One! All you need to do is capture the mission area.
สไป เดอร์แมนรอบที่ สาม
Got it?
จะไหวหรือไม่
Watch out, they're headed our way!
เออ
Spider!
Looks like the mission area is yours to capture now.
โอเค ไปแล้ว ค่อยๆไหล
The mission area!
Feeling good.
You captured more than half of the mission area.
โอ้
K O! That's three!
นี่ไง วู้วู้ชีดนี่ไงอยู่ไหน นี่ไงวู้ penta penta ขี้โอ้ let's go let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะโอเคตายตายตาย
เฮ้ย ตายเลย
ไม่เป็นไรโน้ต กูเอาให้เอง
Double K O!
ฮึส อ๋อทำอะไรที่ไหนเนาะเออ
Kitty has been declawed.
เออ cancel animation ไปแบบคุมๆเลยสวยสวยโอ้ย perfect team perfect comp
The battle starts in five, four, three,
perfect play เชื่อหรือไม่
one.
ว่ากูดมันจะกั้น
ไม่เชื่อ
All you need to do is capture the mission area.
กู
Got it?
เอ๊ะด่านมันข้างในหรือข้างนอก อยากรู้ยังเลย
ไม่บอกนะ
ถึงละให้ทายอ่ะ
Ground and pound.
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไอ้บิโก้
Gonna get sticky.
อุส
Judge, jury, executioner!
อุสมันเปิดอันติเลยเหรอโอ้เฮียนะ
นี่
The moon haunts you!
Your team's capture progress is past the halfway point.
Sniper, watch your head!
ยามที่ลอยเรื่อง
แต่การมันมันยิงกูอยู่
กูมันฮิวเต็มแล้วมันฮิวเต็มแล้ว
Round and pound. Moon Knight's leaving ox all over the place.
เออเดี๋ยวกู
อุสชีด
ไอ้ขี้แล้วลูกผู้ชายคนดีกูไปไหนหมดเลย
ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่เฮียฮีโร่กูแล้ว
ไอ้ ยิงมายิงมาลูกผู้ชายคนดีกูหายแล้วมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเผลอปล่อยนี้ ต้ม เนี่ยได้หนึ่ง
จากว่า
เออ
โอ้ย
เออ no ช็อตโดนกูกูจะแพนต้าแล้วโอเคแม่งโดนธนูอันตราย
โชคดี โชคดีที่มีกู
Pick your hero. Or villain. I'm not judging.
Are you ready to hunt?
อุ๊ย
The mission area is yours.
นี่ไง นี่ ไง
Double K O!
อี นี่ไง
Three! You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Every Ankh will be destroyed.
Double K O! The area's almost yours! That's three! Wow, four in a row! Help, friend. Double K O! That's it! Don't let anything stand in your way! That's three!
<laughs>
Capture the mission area!
โอ้ นาย
Oh no, look behind you!
โอเคได้สองสบายสบาย ค่อยจีค่อยจีพวกแถวหลังไปเรื่อยๆ เฮ้ยแดดไม่ออก ชิบหายละ
Control seized!
<laughs>
A long distance attack. Watch out.
Fingerprints all over it.
Watch me soar! Us against the world!
โอ้ โอ้ชีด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  อื้อหืออู้ เสียวๆเกือบไม่รอด ฮึสฮึส โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเป่าไปเดิน ฮึสฮึส เฮ้ยโอ้โอ้สวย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 สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอู้อู้ big damage big boom อันนี้ขวนขวนสดๆ
Keep going. Double K O.
อืมโอ้ยตายสักทีสิวะน้องเอ้ยสบายสบายโอเค รถกันหน้าบ้านเนาะนี่ของใคร เฮ้ย
Captured more than half of the mission area. Keep going.
อืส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 อะไรไม่รู้อืสย้อนกลับมาโอเคหลบก่อนหลบก่อนหมดแล้วยังเอ่ย
The area's almost yours.
อุ๊ยเฮ้ยโอ้ Let's go จี จี
Another epic victory! Big win!
ไหนดูสิใคร เอ็ม วี พี บวยยังไงน้องเชี่ยจะไปได้ที่ไหน ก็น่าจะจบกันไปเลยนะครับสำหรับคลิป Marvel Rival ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe นะแล้วก็ถามว่า เออไม่ใช่สิ เดี๋ยวพี่ก็คงน่าจะเลิกเล่นไอ้เชี่ย Black Panther ไปละ แล้วกลับไปเล่น main ของพี่อดัมวอลล็อกที่เป็น main support นะเนาะแต่ถามว่าทำไมถึงเล่น Black Panther เพราะว่าตัวมันโหดเล่นง่าย โกง แล้วก็แอค